สวัสดีค่ะน้องหลิวค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลิวค่ะ10 กว่าปีนะคะหลิวสวยเหมือนเดิมเลยอ่ะสวยขึ้นด้วยอ่ะ
อุ๊ย อ๋อจริงเหรอคะ
จริงค่ะ
ขอบคุณค่ะเพราะตอนแรกบอก10 กว่าปีที่แล้วสวยหลิวก็เลยคิดว่าอาจารย์ต้องบอกตอนนี้ต้องแบบหน้าแย่มาก
ไม่จริงนะคุณผู้ชมเจ้าค่ะใครที่เคยจำหลิวมนัสวีได้นะคะสวยค่ะคุณผู้ชมลองดูใกล้ๆสิคะกับทรงผมเปรี้ยวปลิสน้ำส้มสายชูเรียกแม่เลยนะคะเปรี้ยวได้ขนาดนี้สวยค่ะทรงนี้หนูทำนานหรือยังคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดตัดผมเนี่ยไม่ถึงอาทิตย์ค่ะแป๊บเดียวเองค่ะ
ค่ะ เหรอคะแต่ทำสงทำสีครึ่งวันใช่ไหมคะ
โอ้ยแต่สีนี่หลิวทำมาแบบปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยหัวสีแดงเลยนะคะแล้วบางทีก็มีสีฟ้าสีม่วงสีเขียว
ค่ะ เหรอคะตอนนี้หลิวทำอะไรบ้างครับผลงานเยอะแยะเลยที่ผ่านมา
อ๋อจริงๆ
อัปเดตหน่อยค่ะ
อัปเดตใช่ไหมคะหลิวเพิ่งเล่นหนังของน้องคลีไปอะค่ะเรื่อง ESMR นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่นะตอนนี้หลิวจะทำหลิวเปิดบริษัทแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองค่ะ
ค่ะ อื ม อ๋อค่ะ
ชื่อพี่ลี่นะคะและ
ชื่ออะไรลี่นะ
พี่ลี่ค่ะ
พี่ล
PYLY คุณพ่อตั้งให้แปลว่าสวยภาษาเหนือ
ี่ อ๋อพี่ลี่แปลว่าสวย
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็หลิว
อ๋อน้องหลิวกับพี่ลี่นะคะ
วิขอบคุณค่ะ
อ๋อ
<laughs> อาจารย์ก็พี่ลี่ค่ะ
แปลว่าเออฉันก็พี่ลี่แล้วน่ารักขอบคุณค่ะนะคะเห็นบอกว่าตอนนี้ก็เป็นกรรมการอะไรนะคะเคยร่วมอยู่ในทีมของ
ค่ะ
Dancing with the Star ของคุณลูกเกดเหรอคะ
ใช่ค่ะของปีที่แล้วค่ะหลิวก็ได้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการนะคะของ
อืม เหรอคะ
Dancing with the Star แล้วก็ตอนนี้หลิวก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรรมการเต้นของโครงการ To Be Number One
อืม ดีมากเลย
Teen Aerobic Dance Society ใช่ค่ะค่ะ
เหรอคะ เมื่อไม่นานมานี้คุณลูกเกดมานั่งที่นี่เดียนก็สัญญาไปแล้วว่า Dancing with the Star เที่ยวหน้าเดียนจะลงไปขยับเอวด้วย
อยากเห็น
เดียนก็ไม่ทราบว่าจะมีเทรนเนอร์ดีๆแถวนี้หรือเปล่านะคะ
หลิวว่ามีหล่อๆนะคะต่างชาติค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขาน้องหลิวนะคะหน้าตาสวยน่าเอ็นดูอย่างเงี้ยนะคะในอดีตที่ผ่านมาจริงๆแล้วนะคะขอโทษนะพี่ทราบว่าหลิวเป็นคนไม่ค่อยอยากพูดเรื่องส่วนตัว
อ๋อใช่
พี่ก็เป็นคนไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
<laughs>
แต่บังเอิญก็อยากจะคุยเพื่อให้หลิวพูดความจริงคนจะได้เข้าใจหนูมีข่าวค่ะตอนนั้นนะหนูมีแฟนเสร็จแล้วก็คบเลิกเลิกในที่สุดสังคมเขาก็รู้ว่าหนูเลิกกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะอยู่ๆเลิกกันทำไมประกาศแต่งงาน
ค่ะ
พอแต่งเสร็จคุณพระคุณเจ้า2 เดือนมีข่าวเตียงหักท้องโยอีกอุ๊ย
ค่ะ
อะไรดูเยอะ จับไม่ทันตามไม่ได้เกิดอะไรขึ้นคะหนู
ช่วงนั้นหรือเป็นช่วงที่เซนซิทีฟที่สุดในเรื่องของร่างกายแล้วก็เรื่องอารมณ์ เพราะฉะนั้นเวลามีคำถามอะไรจากนักข่าวมาถามหลิวพยายามที่จะ protect ตัวเองให้มากที่สุด
อืม
นอกจากตัวเองแล้วก็ทางครอบครัวหลิวนะคะคนใกล้ชิดหลิวหลิวก็ไม่อยากให้ทุกคนต้องมานั่งกลุ้มกับสถานการณ์ที่หลิวเกิดขึ้นกับตัวหลิวเอง
อืม อืม
ถามว่า เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะว่า
อื ม
เลิกกันแล้วก็แต่งงาน
เออพอแต่งงานเสร็จอีก2
อ๋อ
เดือนเลิกเอกอะไรอย่างเงี้ยเตียงหักทำไมมันดูมันแบบ กระจึกกระจึกกระจึกแบบเหมือนซีรีส์หนังสั้นมากไปค่ะ
แล้วจริงๆจริงๆจริงๆก่อนแต่งงานเราเลิกกันก่อนแล้วค่ะ
ก่อนแต่งงานเลิกกัน
ใช่ค่ะแต่หลิวมีน้องไง
อ่ะแล้วทำไมแต่งทำไมกะ อ๋อพอมีน้องก็เลยต้องไปแต่ง
หลิวมีน้องค่ะหลิวมีน้องก็เลยแต่งงานก็แสดงความรับผิดชอบในหน้าที่ของคุณการเป็นพ่อและแม่สำหรับลูกคนหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ
ขอโทษนะคะหลิวค่ะอย่าว่าพี่สาวคนนี้ถามอะไรหนูแบบซอกแซกเลยนะคะ
ได้
แต่งก็ยังไม่แต่งแล้วทำไมไม่คุมกันเหรอคะอีตอนนั้นน่ะสะบึมบะกึ่มกันไม่คุมกันเลยเหรอ ขอโทษนะคะหลิวสาวถามน่ากลัวไปนิดนึง
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลาหลิวคบใครหลิวก็คิดว่าคนนั้นเป็นคนที่ใช่สำหรับหลิวแล้วแล้วก็เราก็คบกันมาประมาณนึงแล้วแล้วก็เคยคิดในเรื่องของการแต่งงานมากันอยู่แล้วค่ะ
อื ม อ
แต่พอืเราไม่ได้คิดว่าเราจะเลิกกัน
ม
<laughs> คือมันเป็นเรื่องที่เราคิดว่า
ที่ คือพี่ก็ไม่อยากจะถามว่าทำไมเลิกหรืออะไรนะคะแต่มันก็เป็นประเด็นหนึ่งถามจริงๆครับผู้ชายคนนี้เขาชื่อคุณโจ๊กใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าโจ๊กใส่ไข่ของเธอเนี่ยนะคะพี่ก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องพันอย่างเงี้ยนะคะตอนนั้นหลิวเจอเขาอะหลิววอนเขาหรือเขาวอนหลิวก่อนคะ
อ้าวตายแล้วแล้ว
ไม่อยากรู้ว่า คือบางทีมันอาจจะเป็นแบบเธอคิดเองเอออเองหรือเปล่าอะ
เออเออแล้วจริงๆหรือว่ามันน่าจะเป็นแนวแบบเหมือนคลิกอะค่ะ
ใครคลิกใครระยะ
หลิวว่าต่างคนต่างหลิวก็เห็นว่าเขาน่ารักแล้วเขาก็อาจจะเห็นว่าเออหลิวก็น่าสนใจอย่างนี้มากกว่ามั้งคะใช่ค่ะ
เอาเหรอคะ แล้วก็เลยคบกันไปมาหาสู่กัน 3 ปี
ใช่ ก็ 3 ปี
ในเมื่อเธอก็เต็มที่คบกันมาตั้ง3 ปีแล้วทำไมถึงเลิกกันล่ะคะเธอเบื่อแล้วสิฉันว่าแล้วเชียวผู้หญิงอย่างเธอต้องเป็นผู้หญิงขี้เบื่อใช่ไหม ฉันรู้
อุ้ยจริงเหรอทำไมมองอย่างนั้นนะหลิวเป็นคนไม่ได้ขี้เบื่อเลย
อย่าฉันรู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผู้หญิงสมัยนี้เขาก็อย่างนี้แหละหลอกกินน้ำหวานผู้ชายแล้วก็เฟี้ยงทิ้ง
มัน อุ้ยหลิวอยากเป็นอย่างนั้นบ้างอะ
ไว้ <laughs> ทำไมไม่ถูกใจอะไรกันล่ะถึงต้องแยกทางกันเสียเวลา3 ปีนะหลิว
มัน ไม่ใช่การเสียเวลาแล้วค่ะหรือว่าในช่วงที่คบกันเนี่ยเราก็ได้อะไรดีๆจากกันเยอะนะคะแล้วก็
ค่ะ
ที่เราอยู่ด้วยกันไม่ได้มันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็ความคิดมากกว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะเพราะว่าหลิวก็ไม่ใช่คนเจ้าชู้ตัวเขาเวลาเขาคบหลิวเขาก็คบคนเดียวเหมือนกัน ค่ะ
Everything Jingle Bell ก็ดูดีไปหมดเลยในเมื่อตั้ง3 ปีมันไม่มีการเรียนรู้หรือไม่มีการปรับตัว
เรียนรู้จริงๆมันแบบพยายามปรับตัวหลายครั้งค่ะไม่ใช่ว่าเราแบบ
ปรับทั้งสองฝ่ายไม่ใช่หลิวของพี่ปรับคนเดียวหรือไปบังคับให้ผู้ชายเขาปรับแล้วเธอก็ไม่เคยปรับ
ถูกต้อง ก็พยายามนะหลิวก็แบบพยายามหลิวปรับนะว่าถ้าเกิดอันไหนที่เขาไม่ชอบหลิวก็จะพยายามปรับในสิ่งที่แบบ
ยกตัวอย่างอะไรสักอย่างได้ไหมที่ไม่ซีเรียสอะไม่ประเจิดประเจ้อมากอะบางอย่างมันส่วนตัวฉันรู้
หลิว จริงๆ
อย่างเช่นนอนกรนน้ำลายยืดหมอนเหม็นเอาไม่ใช่แล้วอะไรหรอก
โอ้ยไม่ใช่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  เป็นเรื่องแบบ ผู้หญิงปกติทั่วไปในช่วงระยะเวลานั้นอายุประมาณนั้นนะคะชอบ แบบเหมือนขู่บอกเลิกผู้ชาย อันนี้คือจากนี้หลิวว่าตัวเองนะหลิวก็จะชอบแบบถ้าเขาทำอะไรไม่พอใจหลิวก็ชอบแบบเลิกกันดีกว่าเลิกกันดีกว่าเลิกกันดีกว่า ซึ่งบางทีเขาก็รู้สึกว่ามันถี่เกินไป แล้วเราก็ไม่ได้ทำกันแบบนั้นจริง
แล้วมารู้ตัวได้ยังไงคะว่าตัวเองท้องน่ะ
ๆ มันก็ร่างกายมันก็บอกไงว่าแบบมันผิดปกติไปนะ
ไม่ใช่ค่ะคืออีวันทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันอีวันนั้นก็เลยสั่งลากันไปสักรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะถ้ากำหนดระยะเวลาเนี่ย หลิวจะ ก่อนที่จะเหมือนท้องก่อนที่จะเลิก
โจ๊กเขาอะเลิกกับเธอเขารู้หรือเปล่าแล้วว่าเธอท้องอะ
ไม่ทราบค่ะ ไม่มีใครทราบหรอกเราก็แบบเราก็ไม่รู้
แล้วพอเธอท้องแล้วเธอไปบอกเขายังไงล่ะ
หนูไปตรวจก่อนค่ะ
ไปคนเดียว
ไปกับเพื่อนอีกคนนึง
พอรู้ว่ารอบเดือนไม่มา
ใช่รู้สึกว่ามันเอ๊ะแปลกๆหน้าอกเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนก็บอกสงสัยแกท้องแน่เลยหลิว
หลิวรู้สึกหลิวมีเซนส์
เหรอแล้วพอหลิวไปตรวจเสร็จทันทีที่หลิวรู้ตัวว่าหลิวท้องหลิวคิดถึงเขาไหม
ใช่ แต่ตอนนั้นเราเลิกกับเขาไปแล้วนะเราแบบ
ก็นั่นน่ะสิเลิกแล้วแล้วยังท้องขึ้นไปอีกเราจะกลับไปบอกเขายังไงดีตอนนั้นจิตใจเธอว้าวุ่นขนาดไหนหลิว
ว้าวุ่นพอสมควรว่าเราจะเอายังไงดีไหมประมาณว่าเราจะบอกหรือไม่บอกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่เคยคิดจะเอาลูกออกใช่ไหม
แต่ ไม่เคยเลยค่ะไม่มีสักวินาทีเดียว
โอ้น่ารักมากเลยค่ะหลิวคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วหนูไปบอกเขายังไงคะหนู
โทรศัพท์ไปบอก แค่บอกว่าอยากให้รู้เท่านั้นแต่ว่าไม่ต้องมา
ก็ยังหยิ่งอีก
ไม่ใช่หรอกค่ะเพราะว่าเขามีชีวิตของเขาไปแล้ว
อ๋อเขามีแฟนใหม่ไปแล้ว
ณตอนนั้นน่าจะเป็นแบบนั้น
<sighs> โอเคค่ะในที่สุดก็เลยแต่งงานกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดสิเร็วกด